นมัสการครับปู่ธรรม
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
มันเป็นจังไดเนี่ยอยู่วัดอยู่ว่าเป็นจะได้เลขได้เบอร์ฝากตอน FC เฮาบ่งวดบางหนึงถือบ่ปู่
งวดวันหนึ่งเลขมีครบคือเก่าแต่ว่าเขียนให้เพิ่นบ่ได้เขียนเลข02ให้
เนี่ยคือบ่เขียน02แต่ไปเขียนตัวอื่นก็บ่ถือ
แต่ว่าเลข02มี
โอ้เลข02น่ะมีอยู่
อยู่
แต่บ่ได้เขียนให้
บ่ได้เลี้ยงให้เพิ่นเขียนเลี้ยงอันเขียนแบบที่เอาแต่เลขฝันแล้วมาเขียนมีตัวนี้กับตัวนี้แล้ว แล้วก็ให้เพิ่นไปซื้อเอาเอง แล้วก็บ่ได้ทายบ่ได้ทายเลขฝัน
โอ้งวดบางหนึงบ่ได้ทายเลขฝัน
แน่นบ่ได้ทายเลขฝันแต่ว่าเลขในฝันมี
โอ้เลขในฝันน่ะมี
2มี0
ให้ว่าได้เลขมาน่ะแต่ว่าเขียนให้บ่ครบ
แน่น
ซะบ่
บ่ได้เขียนให้เลย
บ่ได้เขียนให้เลยเนี่ยเขียนได้เนาะบัดนี้เนาะ
เขียน คือฝันแล้วก็เขียนไว้ซื่อ
บ่โอ้แต่ว่าเขียนไว้อยู่
บ่ได้เอา เขียนไว้อยู่
แต่ว่าหังบ่ได้ให้ FC ทาย
แน่น
บ่ได้ให้แอดมินทาย
แต่ว่ามีโยมเขามาถามอยู่
ครับ
ก็เอาอันนั้นให้รถบ่ได้เลี้ยงให้นะ
โอ้
มีเลขอยู่แต่ว่าเอาเลข
ให้เพื่อนไปจับใส่เอา
คือเขียน ให้เพิ่นไปจับใส่เอาไปเลี้ยงเอา
โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้งวดนี้เป็นจังไดบัดนี้ฮะนี่เป็นไดผีภูมิแถวนั้นเพิ่นบ่มาบอกอีกบอกงวด
งวดนี้ก็ มาเขาก็มาแค่นั่งฟังเทศน์ภาวนาธรรมนำ บ่มาเป็นบอกเลขแล้วก็บ่มาเป็นวุ่นวายบ่คือแต่ไปอยู่ใหม่ๆแต่ไปอยู่ใหม่ๆนี่มันบ่ทันลึงกันเนาะก็ค่อนข้างสิวุ่นวายจักหน่อยเดี๋ยวนี้เขาปราสาทนี่มีแต่นั่งไหว้ผีอยู่ในปราสาทไปฮอดบิณฑบาต
ไปฮอดบิณฑบาต
แม่น
บิณฑบาตเมืองผีนี่บ่
ไป แม่นในปราสาท
โอ้ย เป็นธรรมดาตน
บัดนี้ก็ไปหยาดน้ำให้ทานน้ำยาทาให้น้ำ
ว่าเพิ่นบิณฑบาตเมืองผีนี่เขาเจ้าเอาหยังใส่บาตรให้เฮา
เขาเจ้าใส่เป็นผลไม้
ผลหมากรากไม้
เป็นผลไม้ส่วนมาก
บ่ หมากอีหยังหมากต้องแรงสมบ่อยู่นำหมู่นั่น
บ่หมากไม้เฮากินนี่
โอ้มีคือกัน
มีคือกัน
โอ้สร้างเป็น
จนเต็มจนล้นหมดแล้ว
เขาเจ้าใส่ให้น่ะแต่ว่าบ่มีข้าวดอกติ
ล้น ล้นบาตร เขาก็มี
บ่ ฮะ
เขาคือกัน
ข้าวมีแต่ว่าบ่มีพวก
มีคือเฮากินนี่
อาหารข้าวอาหารหยังมีบ่พวกปูปลาหน้าหุ่งเขาใส่บ่
มีแบบเดียวกันก็เฮากิน
บ่
เขาเจ้าก็ใส่มาตามมีตามเกิด
บ่
เพราะว่าเขาเจ้าก็มีส่วนบุญส่วนที่ญาติโยมผู้ที่ญาติพี่น้องนะ
โอ้ข้าเจ้า
เอาอุทิศทานให้กัน
พวกท่านไปเนาะ
บัดนี้เฮาไป
เพิ่นก็แบ่งเฮ็ดบุญ
ไปในสมาธิไปในฌานในญาณเฮานั่งสมาธิจังซี่ลงไปฮอดบาดาลอยู่ในหนองนั่นล่ะหนองหักมันสิเป็นเมือง
อยู่ทางหลังกุฏิเจ้าหั่น
บ่อยู่ผลอยู่อีกอยู่ในหมู่บ้านเขาเจ้ามีเป็นธงใหญ่เด้
บ่
ที่มีเป็นวัดเกาะอยู่กลางน้ำนั่น
บ่
แล้วก็สิเป็นว่างน้ำกว้างๆนั่นมีเมืองบาดาลอยู่ใต้นั่น
โอ้ ยมีเมืองบาดาลอยู่หั่น
เคยลงไปบิณฑบาต เขาไปบิณฑบาตแม่นไปบิณฑบาต
บิณฑบาตเมืองบาดาลน่ะ
เวลาเขาไปบิณฑบาตในบ้านนี่ สิเป็นจิต ไปเบิดนี่ไปฮอดหลวงพ่อไปเบิด
ว่า
ในหมู่คณะที่บิณฑบาตนำกัน
อืม ในวัดนั่น
ในวัดนั้น
อืม
ลงไป ในบาดาล
โอ
ไปบิณฑบาตนั้น
้ ในฝันเฮาหั่นบ่หรือจั่งใด
บ่แม่นในฝันในเป็นในสมาธิอันนั้น
โอ้ในสมาธิหมายถึงว่าพากันลงไปบิณฑบาตเมืองอันนั้น
แม่นแม่น
บัดเมืองพญานาคเพิ่นเอาหยังใส่บาตรบัด
ใส่คือกันกับบ้านเฮาแม่นคือกัน
ใส่คือกันผลหมากรากไม้คือกัน อืม
คือกัน คือง่ายๆคือภูมิของเฮาอยู่กันแบบใดเขาเจ้าก็อยู่กันชั้นนั้น
อืม
ในบ้านหมายถึงมนุษย์เฮานี่
อืม
กับเขาเจ้านั่น
อยู่คือกัน
อยู่คือกันแต่
แต่ว่าหั้งอยู่คนละมิติบ่เห็นกันซื่อๆ
ถูกคนละภูมิ
อืม
เป็นภูมิของทาง กายทิพย์
อืม
แล้วก็เป็นทางจิตวิญญาณ
อืม
อยู่ในบ้านเฮานี่สิมีหลาย
อืม
มีหลายเป็นจิตวิญญาณสิหลายกว่าที่มีชีวิตเป็นมนุษย์
โอ้เป็นจิตวิญญาณหลายกว่าบ่
หลายกว่าหลายเท่าเลย
โอ้หลายเท่าเลยส่วนที่เป็นวิญญาณต่างๆนานานี่สิหลายหลายเท่ากว่าที่มาเป็นมีชีวิตเป็นมนุษย์
แม่น ถูก
อืม
มากกว่ากันมนุษย์สิมีบ่ถึง 10% ที่มีชีวิตอยู่ในโลกที่เป็นตัวของมนุษย์
อืม
ที่เป็นตัวของคน
เป็นกายหยาบนี่
เป็นกายกายาบนี่
อืม
บ่ถึง 10% เทียบใส่กับวิญญาณที่มีอยู่
บ่โอ้วิญญาณหลายเหลือเกิน
แม่น 10% ในล้านเด้บ่แม่นในร้อย
บ่ 10% ในล้าน
บ่ถึง 10% ในล้าน
โอ้ย คือมินเมตัวเนาะคือ
ที่มีชีวิต
ได้หน่อยตัวเนาะซั่น
เป็นมนุษย์นี่
บ่
ก็คนมีบุญหน่อยมีธรรมะหน่อยก็ได้เกิดขึ้นมาหน่อย
โอ้คันมีบุญ บ่หลายก็บ่ได้เกิด
บ่ได้เกิด
ก็อยู่หั่นล่ะติอยู่ในภพอื่นพู้นน่ะ
ทั้งเป็น หนึ่งเป็นวิญญาณสองก็เป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ
บ่
ก็แยกออกไปเป็นหลายจำพวก ไล่แต่หมด ทุกอย่างที่เฮาเห็น
อันนั้นก็จิตวิญญาณคือกัน
ถูกก็หนึ่งชีวิตคือกัน
บ่
ถ้าตายแล้วลงนรกไปมดก็เป็นหัวเป็นมดแต่ร่างกายเป็นมนุษย์นี่
อืม บ่ บ่
เป็นสัตว์นรกเขาเรียกสัตว์นรก
บ่
โตเป็นอัน อยู่ในโลกนี่เฮาเห็นนี่เป็นอีหยังหัวมันก็สิเป็นอันนั้น
อืม คล้ายๆกับ พวก อันนั้นบ่คล้ายๆกันกับพวกไอ้ เขาเอิ้นว่า พวกซุปเปอร์มนุษย์พวกไอ้มดแดงจังซี่บ่ หัวสิเป็นจังซั่นบ่
เป็นแบบนั้นล่ะโตก็เป็นคนเขาเอิ้นสัตว์นรก
บ่ อืม บ่
เขาบ่เอิ้นสัตว์ประเสริฐ
โอ
ม้นุษย์เขาเอิ้นสัตว์ประเสริฐ คันบ่แม่นมนุษย์คือเดรัจฉานงัวควายสร้างมาอิหยังก็สร้าง
อืม จัดได้จักประเภท
ผู้หลายล้าน
อยู่ใน นะ
หลายล้านประเภท
บ่จัดนั่นน่ะ
เท่าที่เฮาเท่าที่
เปรตอสุรกายหมู่นี้มีจริง
มีจริงทุกอย่างที่มีในโลกที่เฮารู้ประวัติ
อืม อืม
แล้วก็เฮาเห็นอยู่นี่ ที่มีชีวิตนี่มีคือกันมีทั้งหมด
อื
แต่ว่าลงไปปั๊บขั้นตายปุ๊บออกจาก
ม
สังขารนั้น
อืม
ก็เป็นจิตวิญญาณ
อืม
จิตวิญญาณสิเป็นภูมิมันบ่น้อยคือมดก็สิใหญ่มาตัวซ้ำคน
อืม อืม
ตัวซ้ำเฮานี่สิสูงกว่าตัวของเฮาอยู่ปัจจุบันนี้
อืม
เฮา4 ศอกเขาสิประมาณ5 ศอก
โอ้สมมุติว่าเฮา4 ศอกเขาสิ5 ศอกหมายถึงรูปแบบของจิตวิญญาณนั่นบ่
ความโตใหญ่ความใหญ่ความสูง
โอ้ความ โอ้
แต่ว่าเขาเป็นสัตว์นรก คือขึ้นสภาพใด เฮาเป็นจั่งใดก็สิเป็นจั่งซั้น
อืม
เป็นมนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่
โอ้
แต่ว่าเป็นกายร่างกายสิเป็นหุ่นกำยำแบบเป็นสัตว์นรกบ่เป็นหุ่นเพียวเลี้ยวล่มสวยงามคือที่เฮาเห็นกันเป็นมนุษย์นี่
อืมๆ อืม
อันนั้นเขาสิเป็นภูมินั่นส่วนนั้น
ครับผม
เขาก็มีชีวิตคือกัน
โอเคเอาบัดนี้เฮาวกกลับขึ้นมาเขาเจ้าสิ เสียสติไปกับหมู่เฮา เอาสิเฮาวกกลับขึ้นมาหาส่วนเลขหม้องเฮาสิได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างนี่บัดนี้สถานปฏิบัติธรรมเฮานี่
มาส่วนเลขก็ฝันเลขฝันเนาะฝัน
ฝันแล้วแม่นบ่ฝันได้เลขแล้วเนาะ
แล้ว ฝันได้
ครับผม
ก็ฝันก็คือเก่าบ่ได้เป็นตัวเลข แต่ว่าฝันงวดนี้ฝันเห็นกุ้ง
ฝันเห็นกุ้ง
แม่นกุ้งไปใส่คือจังใส่หรือใส่เป็นแนวใส่กุ้งนะแล้ว
เป็นแนวดักกุ้ง
แนวดักกุ้งยกขึ้นมา
เงียบบ่เขาเอิ้นหืออีหยังหือล้อมหืออีหยัง
จากน้ำ มันเป็นล้อมเป็นเนี่ย
เป็นกระล่อมเป็นอีหยัง
นั่นล่ะเอาขึ้นมาแล้วก็มาเท ใส่ฟางน้ำ
บ่แนวใส่นี่มันคืออีหยังเพราะว่าแต่ละอย่างนี่มันสิตีเป็นเลขได้นะปู่
แนวใส่อันนั้นมันเป็นคล้ายๆจันนี่
มัน คือจังจันนี่
คือจังจัน แต่ว่า
ดักจับกุ้งเนี่ยไอ้
ที่ดักกุ้ง
เครื่องดักกุ้งเนาะ
แม่นนั่นแหละมันสิเป็นแบบคล้ายๆจัน ยกขึ้นมาก็มาเทกุ้งกุ้งก็มันมีทั้งเงียทั้งหยังมากุ้งเต้นมีทั้งกุ้งฝอย
โอ้กุ้งฝอยเอาโอเคกุ้งน้อย
กุ้งน้อยบัดนี้มีหมาน้อยตัวนึงมากินกุ้ง
หมาน้อยตัวนึงมากินกุ้ง
มุดน้ำ
บัดนี้
เดี๋ยวมันก็ลงน้ำแล้วก็ขึ้นมากินมันกุ้งมันอยู่ในน้ำน้ำกับน้ำบ่ใหญ่ได้บ่จังสิบ่เป็นหลุมอ่ะนะ
มาจั่งใดค่อยกินกุ้ง
หมาไม่กินกุ้งมาญาติกินกุ้งสิตีหมาอยู่แต่ว่าบ่ได้ตีมัน
บ่ ในฝันหั่น
ในฝันนั่น
โอ้ยอยากเอาข้าวคั่วครับ พริกผงใส่ให้มันเบิ่งเด้เนาะ
กุ้งก็เต้นนุ่งเด้งก็ทั้งเก็บเอากุ้งทั้งหมาก็มาญาติกินหมาน้อยตัวนั้น
บ่
ญาติกินลอยไปมามุดน้ำหมาน้อยตัวนั้นก็ได้ ในฝันมันไป คือมีกุ้งกับหมา
มีกุ้งกับหมากับไอ้แนวใส่กุ้งนี่ล่ะแนวดักกุ้งนี่ล่ะเนาะ
นั่นล่ะ กับผู้ไปยามกุ้งน่ะที่เก็บอาตมาก็เป็นผู้ไปเก็บกุ้งไปยามไปยกเอากุ้งขึ้นมาแล้วหมาน้อยมาญาติกินหมาตัวน้อยอีหลีเด้อ
ตอน ในฝันนั่นเป็น
แม่น
ในขณะไปใส่กุ้งนี่เป็นพระบ่หรือเป็นโยม
อยู่ในฝันนี่บ่เป็นฮอด
ในเป็นฆราวาสบ่หรือเป็นจังได
บ่ได้บ่เห็นฮอดตัวเจ้าของในฝัน
โอ
แต่ว่าเฮาไปจับกุ้งไปดักก็คือบ่เห็นเจ้าของในฝัน
้ คือเฮาเบิ่งโทรทัศน์นี่ เห็นแต่ภาพด้านหน้า
เห็นแต่นั่นน่ะ
บ่เห็น กายเจ้าของ
แม่นบ่เห็นเจ้าของเลยงวดนี้
เห็นแต่ว่า เฮากำลังจับกุ้ง
ลูก แม่น
มาเทใส่ในกะละมังไว้
บ่เทกับมั่งเอาขึ้นมาจากหนองนี่วังนี่เอาขึ้นมาเทไว้พื้นดินจังซี่เลย
เทใส่ โอ้เทไว้พื้นดินหมาก็ขึ้นมากินโลดกินกุ้ง
บัดนี้ข้างยกข้างหมองเทนี่มันสิเป็นดินจังซี่อันนี้เป็นหลุมเป็นแอ่งน้ำ
ครับ
หมาน้อยตัวนั้นมาในแอ่งน้ำกุ้งมันก็เต้นมันก็สิลงน้ำน้ำแน่
โอ
มันมากินญาติกินกุ้งตัวนี้น้อยมาตัวซ้ำแขนนี่มาน้อย
้ บัดนี้ปู่ใช้ดุลพินิจจังไดบัดนี้คันสมมุติว่าเฮาสิตีเป็นเลขกุ้งนี่เอากุ้งน้อยนี่เก้าแล้วล่ะไป
เออ
เนาะ
ที่แน่ๆที่เคยฝันมานั่น กุ้งนี่คือเก้านี่เต็ม 100%
เก้า
คันฝันเห็นกุ้ง
กุ้งฝอยนี่ กุ้งฝอยก็เป็นเก้าคือกัน
แม่นเป็นเก้าเลย
พวกกันคนมีโชคกันฝันเห็นกุ้งน้อยนี่เป็น 91 เลยดิ
แม่นอยู่ค่ะ
คันคน
แต่ว่าบาดนี้หั่นเก้านี่คือเป็นกุ้งเคยฝันเห็นกุ้งเขาสิเป็นเก้าแต่ว่าหมานี่บ่รู้
หมามากินนี่กินกับเก้าคือกัน
หมามากินกุ้ง
กินกับเก้าคือกัน กินกุ้ง
หมาน้อย แต่ว่ามันลอยน้ำพร้อมเด้มันหมาน้อยนะ
เป็นหมาน้อย
หมาน้อยตัวน้อยอีหลีหมาน่ะ
หมาลอยน้ำ
เออ อยู่ในน้ำพร้อม
เฮาสิตีน้ำนำบ่บัด
นั่นติ
เนาะสิตีน้ำเป็นหนึ่งบ่น่ะนะเนาะ
แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมญาติโยมทั้งหลายก็พิจารณาเบิ่งในฝันเป็นจังซี่ล่ะ แต่ว่า
หมามันเคยเป็นหยังปู่
จักอาตมาบ่เคยฝันได้เป็นตัวเลขจักเทื่อนำหมานี่
บ่
กินอยู่ในน้ำ
บ่เคยตีเป็นเลขอะนะเคยฝันอยู่บ่เคยตีเป็นเลขจักเทื่อแล้วก็หมาก็ตัวน้อยๆแล้วก็สิตีหมาพร้อมนะมันมาญาติกุ้งนั่นมากินกุ้ง
โอ้ยจักหมามาเป็นตัวแปรเฮ็ดหยังเนาะคันบ่มีหมาสิตีง่ายโลดเด้นี่
หมากะตี
นี่ล่ะ
หมานี่
เออ
แต่ว่าถ้าอาตมาตีเนาะน้ำหม่องหมาอยู่มันสิเป็นเวิ้งจังซี่เด้
นะ
มันสิเป็นเวิ้งจังซี่หม่องหมาลงไปนะ
หม่องหมาลงไป
เออกุ้งก็เอามาเทแล้วมันอยู่ฝั่งเป็นเวิ้งเป็นวังหั่นคันอาตมาตีเลข มันสิเป็นศูนย์เป็น 901 ไปจังซี่นะ
คิดว่าน่าสิเป็น 901
แม่นหมามันเป็นมาตกกับตัวหนึงน้ำนั่นก็เป็นตัวหนึงแต่ว่ากุ้งก็เป็นเก้าอยู่ดอก แต่ว่าน้ำมันสิเป็นแอ่งนะ
ก็เลยคิดว่าสิตีเป็น 901 เนาะ
แม่นคิดว่านะ แต่ว่า
มีเหตุผลมีเหตุผลกันบางซั่น
แต่ว่าก็ทางญาติโยมผู้ฟังก็ผู้ติดตามเนาะ
ตีซอยกันเอา
เออตีซอยกันเอาเด้อ
ผมก็บ่เคยตีหมาเป็นอีหยังจักเที่ยนะก็สิสงสัยนี่หมามันสิตีเป็นอีหยังกันนี่
นั่นล่ะ อันนี้อาตมา
ต้องเปิดทำนายฝันแล้วล่ะ
ต้องไปเบิ่ง
หมานี่
เอาเป็นว่าญาติโยมก็ได้ฟังเรื่องในความฝัน แล้วก็ให้ไปตีเอา
หาแนวใส่เก้าโลดนะเนาะ
แม่น แม่น
หาแนวมาใส่เก้าโลดในฝันนี่
แม่นแต่ว่าคือเก้านี่ กุ้งนี่อาตมาคันฝันเห็นกุ้งมันสิเป็นเก้าโลดที่แน่ๆคันวิ่งก็วิ่งเก้าโลดเด้อ
เอาปานนั้นบ่
ปานนั้นล่ะ เพราะว่ากุ้งมันชัดเจนเด้
ให้ว่าในฝันนี่ให้ว่ามีโตเด่นๆอยู่นี่มีกุ้งกับหมานี่ละ
เออ กุ้งกับหมาหมากับหมาน้อย
ผู้ฝันก็บ่เห็นโตตนเจ้าของ
บ่
เห็นคือจังเฮากำลังมองไปก็คือจังนั่นนี่เนาะ
คือเฮาไปจับ นี่ล่ะคือ
ครับผม
คือจังเฮาปัจจุบันโลดในฝันเฮาก็บ่เห็นโตเจ้าของแล้วเฮาก็เบิ่งแต่ทางหน้านี่
ครับ
เฮาก็เห็นแต่ข้างหน้าเฮาในฝันที่เป็นจังซั่น
โอเคครับผม
บาดนี้ก็ ไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
คือเล่าสู่ฟังก็สิพอวาดภาพเอาอยู่ดอก คือยกที่ดักกุ้งขึ้นมาก็มาเทลงนี่
เทลงใส่ขี้ดินโลด
เทลงใส่ขี้ดินโลด ก็เก็บเอากุ้ง แต่ว่าหมาน้อยมันมีเป็นแอ่งน้ำอยู่นี่ละ หมาน้อยตัวนั้นก็หม่นมาทางน้ำนั่นล่ะ กุ้งมันเต้นลงก็มาญาดกินปลานั่น เออ กินกุ้งนั่น หมาน้อยน่ะมาญาดกินกุ้ง แล้วมันก็ลงน้ำ มันมุดน้ำไปหั่นล่ะ
บ่
มันลอยน้ำ ลอยน้ำมันในหม่องบ่อนั่น หม่องอ่างน้อยๆนั่น
เป็นหยังก็ลองพินิจพิจารณาเอาเด้อพี่น้องครับผม เออ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอย่างนั้น ปู่เพิ่นก็บ่ตีว่าเป็นจังไดดอก มันยังบ่ฟันธง
ยังบ่
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ปู่เพิ่นก็บอกว่าการเพิ่นฝันเห็นกุ้งเนี่ยมันเคยเป็นเก้า
แม่น
ซึ่งตัวอื่นน่ะ พี่น้องสิไปจับใส่หยังก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง ปู่เพิ่นตีไว้ก็คือ น่าจะเป็นหยังเกาะ เก้า หยังเกาะ
901
901
แม่น
เนาะ ตีไว้เป็น 901
แม่น
อ้าว
901
โอเค สันตัวเนาะ ปู่เนาะ วันนี้ก็พอสมควรแล้ว 13 นาทีกว่าแล้ว วันนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่แล้ว คลิปนี้ก็ได้เนาะ คลิปหน้าก็มีความเคลื่อนไหวจังใดก็อย่าลืมเว้าสู่ฟังอีกเด้อปู่เด้อ
เอาได้
ครับผม ขอบคุณปู่หลายๆครับผม สวัสดีครับผม
เจริญพร เจริญพร